เดี๋ยวนะเห็ดเห็ดเห็ดละโงกใช่ไหม เออ ในสุดก็เจอเห็ดละโงกแล้วหลงเหลือจากการที่ชาวบ้านในตำบลนี้ เข้ามาหาไปก่อน เออ อันนี้หลุดลอดสายตาเขาเหรอ
รอสายตาอย่างตรงนี้เขาไม่มาดูไงพอเขาจอดรถนู่นเขาก็ไปนู่น
เขาจอดรถนู่นไปนู่นเลย
อ๋อ
เลย
หลุดลอดสายตามันพ้นเดินข้ามไปนู้นนี่เห็ดละโงกใช่ไหม
เห็ดละโงก
คนลาวเขาเรียกอะไรเห็ดไข่
เฮ็ดขี่เฮ็ดไข่ เนี่ยได้หลายได้
เออ
งอกทีละดอก
เออว่ะอันนี้ดอกใหญ่
แถวเนี้ยนะ แต่ก่อนแถวนี้ลงไปไปนู่นตลอดเลยแหละ
อืมนี่ดอกใหญ่ดอกใหญ่อยู่
เขามาพัฒนาหายหมดเลย
ไม่ได้เลยตรงนี้ อ่า เพราะนี่มันอยู่ช่วง
มันใหญ่ได้ต้นไม้มันใหญ่ตั้งก่อนนั้นมันใหญ่
ตรงปากทางป่าปากทางที่จะเข้าเนาะเขาเลยมองไม่ได้มองตรงนี้ มุ่งจะเข้าไปข้างในกัน ไอ้ดอกนี้ก็เลย หลุดลอดสายตา อ่า นี่ฮะก็จะมีการบวช บวชป่าไว้ เป็นโครงการของ
แม่อันนี้ต้นกระด้ำใช่ไหมที่ต้นใหญ่
หมู่บ้านของอบตแถวนี้ครับอบต อนุรักษ์ป่าอ่า
ต้นกระด้ำ
ไอ้มีติด คิว อาร์ code ด้วย อืมเพื่อที่จะพอสแกนปุ๊บนี่เข้าไปปุ๊บนี่รู้ว่าเป็นชื่อต้นอะไรใช่ไหม จะได้ความรู้ด้วยอ่านี่ นะครับ นี่ถ้าใครไม่รู้เข้าป่าไม่รู้ว่า ว่าเป็นต้นอะไรก็
เด็กเอาเห็ดไปให้แม่ไปล้างก่อน แม่เอาเห็ดไปล้างก่อน
นี่ นะ หลายต้นเลยที่เขาติด
ดวงจันทร์เอาเห็ดให้แม่ไปล้างก่อน
คิว อาร์ code ไว้ อ่ะเห็นไปครับ
แม่เราก็ เอาเห็ดให้แม่ไปล้างก่อน
อ่ะโอเค อืม นี่เขาบวชป่า ประเพณีบวชป่าก็คือการอนุรักษ์ เอ่อไม่ให้มีการมาตัด ต้นไม้แผ้วถาง อะไรพวกนี้นะครับป่าที่อยู่เป็นแหล่ง หาอาหารป่าของป่าของชาวบ้านนะครับ เนี่ยอันนี้มอไซค์ มันมีมอไซค์จอดแสดงว่า ผ่านเห็ดอีกคันหนึ่งเข้าไปทางนู้นแน่เลย เนี่ย เออ ธนาคารน้ำใต้ดิน ก็มีบ่อน้ำตรงนู้นนะครับ บ่อน้ำในป่า นะฮะ นี่เป็น เห็นผ้า เหลืองๆผูกอยู่นี่คือบวชป่าประเพณีบวชป่าของชาวบ้านแถวนี้นะครับ โอเคอ่าฝั่งนู้นสวนสมุนไพรนะชาวบ้านเขาจะก็จะสมุนไพรไป ปลูก แซมไว้กับ ต้นไม้ นะส่วนใหญ่ก็จะมี ไอ้ไอ้หน่อหน่อไม้เนาะต้นไผ่ กอไผ่แล้วก็มีหน่อไม้ อันนี้เรา เดินออกมา โซนข้างนอกด้านหน้าป่าที่จะ เป็น ถนนนะฮะนี่นะ อันนี้จะกลับบ้านแล้ว เมื่อกี้เราไปหาข้างในด้านใน ออกมา ฝั่งนี้เป็นสวนสมุนไพร พื้นที่ ป่าตรงนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นเป็นวัดป่านะเป็นวัดป่าเก่านะครับอันนั้น อันนั้นศาลาวัดป่า นะอันนี้รูปปั้นพระธุดงค์ นะเดิมทีเป็น เป็นวัดป่านะครับแต่นี่พอ เจ้าอาวาสวัดป่าเนี่ย ท่านมรณภาพไปนะครับ ก็เลยไม่มีพระรูปไหนมามามาจำวัดอยู่ในวัด ที่นี่นะครับ ก็เลยกลายเป็นวัดร้างนะอันนี้อันนั้นซุ้มประตูนะ ซุ้มประตูทางเข้าวัดป่า ถัดไปก็เป็นถนนนะครับถนนเชื่อมหมู่บ้านนะครับ เอ่ออันนี้ต้นมีนี่ก็มี มี คิว อาร์ code ด้วยนะฮะ คิว อาร์ code บอกด้วย เป็นต้นอะไร แต่นี่ยูคานะครับ อันนี้ยูคา เนาะ คือมันเข้าไปลึกอีกนะนะครับเนี่ย คือถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเข้าไปลึกอีกหลาย ป่าผืนนี้มันรวมๆแล้ว สอง สามร้อยไร่ได้มั้งเห็นเขาบอกนะ อ่า นะครับนี่เป็นศาลา ศาลาวัด ป่า นะครับวัดร้างแล้วตอนนี้เป็นวัดร้างนะครับ เออนี่มีมอไซค์อีก คันหนึ่งก็น่าจะเป็น พานเห็ด นะครับนู่นนะนี่นู่นนะมอไซค์ข้างในยังไม่มีจอดอีกคันหนึ่งแสดงว่า แสดงว่าวันนี้มีชาวบ้านมาแต่ละวันนี้มีชาวบ้านแถวนี้ปั่นจักรยานบ้าง ขี่มอไซค์บ้างมาหาเห็ดเนี่ยมาหาของป่านี่ ป่าผืนนี้นี่ ก็หลายคนนะ ต่อวันเนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆครับ เรามาตั้งแต่ ยังไม่สว่าง อันนี้สว่างละหกโมงใกล้ๆน่าจะใกล้ๆเจ็ดโมงเช้าแล้วมั้ง อันนี้ก็สาดาวในติด คิว อาร์ code บอกอีก อืม โอเค ถัดไปก็เป็นป่านะครับถัดถัดจากศาลาศาลาวัด นี่ก็เป็นเป็นป่าไปอีกฮะ เข้าไปลึกอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะโอเค ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเรา จะออกไปด้านหน้า นะครับ ด้านหน้านู้นนะครับที่เป็นซุ้มทางเข้าวัดสีเขียวนะครับเราจะกลับบ้านกันละ โอเคครับ